สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดต ผลงานนะครับ ลำเหล็กนะครับชุดนี้ครับอ๋อลำเหล็กนะครับ ก็ลำเหล็ก ตอนนี้จะราคาอยู่ที่ สาม สามพันสามนะครับมี ที่ขาดติดกล้องให้ศูนย์หน้าและศูนย์หลังมีให้นะครับสามพันสามนะครับรุ่นเล็ก อ่า ลมส่งเนาะอ่าแต่ตอนนี้ผมยังไม่รับงานนะครับเพราะว่า ยังค้างเขาอีกเยอะนะครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจที่ถ้าท่านไม่รีบหรือว่าไม่อะไรนะครับก็สั่งงานทิ้งไว้นะครับ นี่นะครับ ราคาสามพันสามนะครับ ดูครับ สวยๆนะครับท้ายแบบดูนะครับเดี๋ยววันนี้จะส่งให้ก่อนนะครับพอดี ลูกค้าโอนเงินมานานแล้วนะครับยัง และยังไม่ได้ส่งให้เลยครับ กว่าจะแก้ไข ตัวที่ แกนปลดลูกเสร็จนะครับ ต้องมาตัดแต่งอีกเยอะนะครับช้าหน่อยนะครับไม่ต้องกลัวครับ ได้ทุกคนเนาะยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จัดส่งให้ก่อนนะครับ แล้วก็ส่วน งานที่ผมส่งไปเมื่อวันผัดหรือว่าวันศุกร์นะครับรอให้ขนส่งโทรหานะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ส่งคือส่งแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้ขนส่งโทรหานะครับส่งไปประมาณ ได้หกเจ้านะครับ วันผัด วันผัดสามเจ้าแล้วก็วันศุกร์อีกสามเจ้านะครับวันนี้วันเสาร์เราจะส่งให้ลำเล็กก่อนนะครับ แล้วก็ส่วน และส่วนที่เรือนะครับที่สั่ง งานทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวจะจัดการให้พรุ่งนี้จับกรอบให้นะครับนี่นะครับ นี่ก็ รอถังลมนะครับ ถังลมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาเสื่อมเองนะเลยสั่งมานะครับช้าหน่อยครับสั่งไปเป็น สั่งไปหนึ่งประมาณได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับนะท้ายเป็นดูแดงครับ ต่อไปจะไม่ต่อท้ายแล้วครับต่อท้ายเวลาสูบครับ